รายการคุยกันวันหยุด ฟังชิลสุดสัปดาห์ที่สวทสงขลา แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ไมซ์ เอฟ เอ็ม คุณผู้ฟังคะเรื่องราวของสงกรานต์เนี่ยเป็นหนึ่งในเทศกาลที่คนไทยต่างรอคอยนะคะนอกจากจะเป็นช่วงวันหยุดยาวได้พักผ่อนหย่อนใจกันแล้วเนี่ยก็ยังเป็นพิธีทางศาสนาแล้วก็เป็นพิธีที่หลายคนจะได้กลับบ้านค่ะเป็นเทศกาลแห่งความรักความอบอุ่นกลับไปพบปะผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวขอพรกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้และต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยพิเศษค่ะในโอกาสที่ประเพณีสงกรานต์ของไทยได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากองค์การยูเนสโกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทางรัฐบาลโดยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเขาก็เตรียมจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival ค่ะหรือว่าประเพณีสงกรานต์ไทยหมุดหมายนักท่องเที่ยวทั่วโลกในช่วงเดือนเมษายนนี้โดยเขาจะจัดกิจกรรมทั้งในส่วนกลางก็คือกรุงเทพมหานครแล้วก็ในภูมิภาคด้วยค่ะคุณผู้ฟังเรียกได้ว่ามหาสงกรานต์ทั่วไทยกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังขณะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยเขาได้คัดเลือกเพลงรำวงเริงสงกรานต์มาเป็นส่วนหนึ่งของการนำเทศกาลสงกรานต์ของไทยสู่เวทีโลกและก็นำเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ค่ะนั่นก็คือเพลงสงกรานต์ในฉบับภาษาต่างประเทศจำนวนสี่ภาษามีทั้งภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสค่ะเนื้อเพลงก็จะใช้คำง่ายๆชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าใจแนวคิดของประเพณีสงกรานต์ได้อย่างชัดเจนเลยพร้อมจะมีการเสนอสถานทูตทั่วโลกเนี่ยรวมถึงสายการบินของประเทศไทยเนี่ยมาร่วมกันในเทศกาลมหาสงกรานต์นี้เพื่อจะประชาสัมพันธ์สู่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาประเทศไทยสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยค่ะเพื่อยกระดับแล้วก็พัฒนาด้านความรู้ความสามารถความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยที่เรียกได้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณและยังอยู่ถึงเราในยุคนี้คุณผู้ฟังให้สามารถจะสร้างมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่คนในประเทศด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะยังได้มีการแต่งตั้งคุณแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับที่หนึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าเอ่อ Miss Thailand World ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นนางมโหธรเทวีค่ะนั่นก็คือนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเพื่อร่วมกันถ่ายทอดคุณค่าสาระและแสดงอัตลักษณ์ของประเพณีสงกรานต์ไทยค่ะคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวมหาสงกรานต์นะนี่ขนาดแค่เตรียมตัวนะเรายังรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นได้ขนาดนี้เลยค่ะคุณผู้ฟังฉะนั้นใครที่วางแผนไว้ว่าเอ๊ะสงกรานต์นี้มันน่าจะมีวันหยุดยาวหลายวันเนี่ยอยากจะไปท่องเที่ยวนะคะ บอกไว้ก่อนคุณผู้ฟังว่าปีนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวพิเศษเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับเรื่องของมาตรการระยะสั้นในการเพิ่มเที่ยวบินแล้วก็ลดค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยให้มีราคาถูกลงเพื่อจะรองรับการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์สงกรานต์ปีนี้ไม่ต้องไปไหนไกลค่ะเที่ยวในประเทศไทยของเรานี่แหละเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดนี้กันช่วงหน้าค่ะ